40 ขวดแล้วนะครับ
ขออนุญาต
จ๊อกจ๊อกบอกว่าอะไรคะ
อยากกินพี่พีท
เดี๋ยวเรากำลังไปต่อจ๊อกจ๊อกตลกอ่ะแล้วจ๊อกจ๊อกเอารูปไปลงด้วยตลกมากที่หนูทำหน้าแบบ <laughs> อันนี้
แช่เย็นไว้ยัง
แช่แล้วเหมาะกับ
เรียบร้อย เหมาะกับคุณ
คุณแม่
ว่าที่
พี่พีทเอามาบำรุง
เพิ่งคลอด
หนูยังหนูไม่ได้ท้องนะคะ
แต่ต้องเตรียมค่ะเราต้องเตรียมความพร้อมค่ะ
เขาบอกว่า
รอบนี้เราเตรียมกันไว้จุก
ถ้าเกิดใครคิดว่ากำลังอยากจะมีลูกนะคะมันจะมีตัวที่มันต้องกินเช่น
เรา
น้ำ อินทผลัมปะมะกรูดกับอินทผลัมปะ
ๆใช่ใช่ค่ะ
เนี่ยคือสิ่งสำคัญที่เขาเหมือนว่าบำรุงให้เราแบบว่าก่อนจะมี
เป็นตัวบำรุง
หัวปลี
ลูกอันนี้คือสูตรหัวปีก็จะเป็นสูตรพวกสำหรับคนที่
มี
ระหว่าง
ใช่
หรือว่าแบบ ให้นมบุตร
อุ้ยหัวปีมีหลายรส
เนาะเฮ้ยมะขามนี่ทำอะไรอ่ะ
หัวปีรสมะขามไง
อ๋อสูตรมะขาม
หัวปีหมดเลยค่ะแต่เป็นรสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เวลาแม่กินก็จะได้ไม่จำเจเนาะ
เอาเย็นๆ
อันนี้วางไว้ก่อนสิ
ใช่
เอาอันเย็น
วางไว้นี่ไง
ขวดน่ากินมากเลย
เวนจะได้เปิดไง
อัญชันมะนาว เฮ้ยแล้วเขาขวดใหญ่อะ
ใช่ อันนี้เป็นแบรนด์ที่เขาแบบ อยู่กับแม่
หัวปีช่วยเพิ่มน้ำนมพุทราจีน
เห็นไหมแม่รู้กัน
อันนี้มะกรูดอินทผลัมแต่หนูชิมเพราะอันเนี้ยสำหรับคนที่กำลังแบบว่าเตรียมตัวมีก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ได้กิน
ใช่เตรียม ตัวนี้สำคัญมาก
จริงๆแต่ว่าพอไปตรวจ
ไม่แต่รอบที่แล้วพี่บุ๋มก็เริ่มกินใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าพอหนูไปตรวจแบบ ไปตรวจเขาเรียกอะไรนะ ไปตรวจ เรื่องของฮอร์โมนเกี่ยวกับรังไข่อะไรเงี้ยมันลดถอยลงเนอะเพราะเราก็อายุ36แล้วอะไรเงี้ยเราตอนนี้เราก็เลยต้องแบบบำรุงตัวเองเยอะขึ้น เนาะ คุณแม่พี่พีทดูไลฟ์อยู่นะคะเรื่องจริงค่ะ
ใช่
อะไรนะ
น้องบุ๋มบำรุงได้เลยค่ะเพราะอีกรอบนึงเดี๋ยวใครจะตกแล้วค่ะ
พี่พีท รอบนี้
บำรุงเตรียมค่ะ
พี่พีท
ทั้งหมด อะไรคะ
บำรุงเตรียมไม่ได้เลย
รอบนี้ ยังไงคะ พี่พีท
ตอบคุณแม่เค
ในฐานะที่พี่พีทเป็น ว่าที่คุณพ่อในอนาคตไม่รู้เมื่อไหร่แต่ตอนนี้ยังนะคะบอกไว้ก่อนไม่อยากเต้าข่าวไงนึกออกปะอยากพูดความจริงอ่ะคุณพี่ชิม
มันไม่เหมือนน้ำหัวปีเลยอะ
อีเจพี่
ไหนอ้าปากกลืนเข้าไปจริงป่ะ
มะกรูดผสมอินทผลัม
มัน
แปลกดีเนาะ
ปักให้
ไม่มันต้องเป็นอย่างนี้เนอะเดี๋ยวนี้
ใช่
เอากี่ขวดมาเขากดให้ไหม
เอาจริงพี่
เอาเซตหนึ่ง
บุ๋มต้องเตรียมตัวจริงๆอันนี้สำคัญ
อันนี้เอาเซตหนึ่ง
ใช่
เฮ้ยเรากินหมดยัง ของเราก็เยอะอยู่
บรรดาใครที่แบบอยาก
หลังจากที่มั่นใจว่าจะทำไอ้นั่นก็เลยหยุดกินก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดมันก็ไม่รู้เนอะกินแล้วเอาเลย
อ๋อแล้วมันไม่มีน้ำตาลด้วยมันใช้สารให้ความหวาน อ๋ออันนี้มีน้ำผึ้งค่ะ มันเลยมีกลิ่นน้ำผึ้ง
หัวปีนะหัวปีเป็นไงไม่เคยกินเลยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ใช่
ไม่เหมือน
มีหลายสูตรเลย
60 แคลเองนะ
อัญชันไหนลอง
หนูเอาเย็นๆสิ
นี่ไงเย็นเนาะ
ใครเตรียมตัวมีบุตรเหมือนกันนะครับกดน้ำหัวปีได้เลย
พี่ปูอะสิแต่ตัวมีบุตร
พี่ปูว่าเตรียมตัวมีบุตรเหรอ
แล้วสรุปพี่ปูมีบุตรก่อนลูก
อ๋อมันเป็นน้ำมะกรูดเนาะมันต้องน้ำมะกรูดหรือน้ำหัวปี
ถ้าสมมติว่าเตรียมมีลูกให้ใช้น้ำมะกรูดถ้าน้ำหัวปีคือคนที่เล่นนมน้ำนม
ใช่ คือติดแล้วค่ะพี่พีท
อ๋ออันนี้791 บาทได้12 ขวด
ค่ะ
ให้4 ดาวพอ หัก1 ดาว เพราะว่าให้น้อยไปหน่อย
น้ำมะกรูดกินได้เรื่อยๆจนท้องเลยค่ะแค่นี้
ได้นะ
อันนี้อัญชันมะนาวเป็นหัวปี
สูตรอัญชันมะนาวอุ๊ยอันนี้น่าจะเลิศเนอะ
อัญชันมะนาว อีตัวฝอยนี่คืออะไรอ่ะ อ่ะพี่หนูไม่เคยกิน
เป็น
เราเป็น
หัวปี
เขาต้องมีน้ำนมเหรอ
ใช่พี่
ผู้ร่วม
อันนี้อร่อย
เหรอ
จะบอกว่าเมื่อก่อนน้ำหัวปีกินยาก
น้ำนมมาเร็วๆนะ
หัวปีมีประโยชน์อย่างอื่นไหม
พี่นนท์ชิม
อร่อย นี่
มันเย็นเปล่า
เย็น
เมื่อก่อนอ่ะหัวปีทานยากมากเลยนะคะน้ำหัวปีอ่ะแต่เดี๋ยวนี้
อร่อย น้ำหัวปีอัญชันอันนี้อร่อยไม่แย่ไม่แย่
เขาทำให้เราทานง่ายขึ้น
เดี๋ยว
นี่
ไม่เคยกินเลยเคยกินไหม
นี่เพิ่งเคยกินเหมือนกัน น้ำหัวปีมีประโยชน์อะไรบ้าง
อุ้ย เนี่ย
อ่ะอันนี้คุณบุ๋มลองบอก น้ำมะกรูดก่อนไหมคะเผื่อใครจะเตรียมตัวแข่งกับน้องบุ๋มอยู่
อุ้ย มันดีกว่าที่คิดมากๆเลยนะน้ำหัวปีมีประโยชน์
พี่นนท์กดให้พี่จอยด้วย
หลายอย่างมาก
จริง
และมีคุณค่าทางโภชนาการสูงประโยชน์เด่นอันที่หนึ่งเลยคือเพิ่มน้ำนมแม่หัวปีเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อมากสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะครับ มีฮอร์โมนพืชที่ช่วยกระตุ้นการหลั่งน้ำนมอย่างที่สองคือ ลดอาการโลหิตจางหัวปีมีธาตุ
เอางั้นคนเป็นโลหิตโลจางก็ได้ดิ
เพราะว่าหัวปีมีธาตุเหล็กสูง เหมาะกับผู้หญิงเสียเลือดมากหรือมีภาวะ
นี่ไง
ซีด
กำลังเป็นเมน เออเสียเลือดเลย
นี่มันบอกกันหนู
ใช่
พี่
ต้องกินแล้วแหละ
หนูต้องกิน
กินเข้าไป
และข้อที่3คือช่วยลดน้ำตาลในเลือด
เอาบอกกันหนูอีกแล้ว
หนูว่ากินได้เลย
หนูกินได้ตลอดเลยค่ะทั้งมะกรูดและหัวปลี
แล้วก็ เรื่องที่4คือบำรุงระบบทางเดินอาหารนะกระตุ้นการขับถ่าย
อ่า
หนูก็ต้องกินเหรอ
ใช่เพราะ หัวปีไงเป็นเหมือนยาระบาย
ใช่ ถูกต้อง
เอาระบายด้วยเหรอ
แล้วก็
ระบายอ่อน
เนี่ย
ลดการอักเสบในร่างกายนะครับ
ทานได้ทานได้
และอันนี้ทุกคนชอบแน่นอนช่วยลดนอนอเพราะว่ามีไฟเบอร์เยอะ
ๆอ่า
คนไม่มีบุตรกินได้ไหมคะพี่จี
กินได้เลยครับมันมีหลายเรื่องมากแล้วก็ช่วยบำรุงผิวเนาะเพราะว่ามีวิตามินซีสูงครับและมีสารต่อต้านอนม
อนุมูลอิสระ
ใช่ ก็หัวปี
ดี
ประโยชน์
ทุกคนถ้าทุกคนนึกไม่ออกว่าหัวปีน้ำรสชาติเป็นยังไง มันจะอร่อยหรือไม่อร่อย หัวปีตัวอัญชันมะนาวอร่อยนะครับ รสชาติเหมือนอะไร เหมือนน้ำอัญชันเลย
ใช่
มันมีความเปรี้ยวนิดนึงสักอย่างนึงแต่ว่ามันคือ
เปรี้ยว
เขาบอกว่าแต่ละอันน่ะมันต่างกันเห็นปะ
texture อัญชัน เห็นปะเนี่ยช่วยลดเนี่ยเห็นไหม
อันเนี้ย